อันยัง สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะ แล้ววันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับโอปอโคนี่คนเดิมนะครับ วันนี้นะคะปอก็มีอีกหนึ่งตัวละครนะคะที่ทุกคนขอเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวละครที่เกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรนะคะ ที่ปอเคยเล่นไปนะคะ ก็จะมีคานาโอะ เนสโกะจัง มิซึริและวันนี้นะคะปอก็มีอีกหนึ่งตัวค่ะที่มีคนขอเข้ามานานมากๆแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดด้วยนี่แหละนะคะก็คือน้องชิโนบุค่ะตอนแรกนะคะบอกเลยว่าไม่มีช่องไหนทำเลยนะคะแต่ว่ามีช่องนี้เลยค่ะทุกคนช่องนี้นะคะเป็นช่องเดียวที่ปอเจอนะก็เขาเนี่ยได้ปล่อย OC นะคะที่เป็นตัวละครชิโนบุมาให้เราได้เล่นแล้วก็ได้ชมกันนะคะบอกเลยว่างานดีตั้งแต่มิซึริแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ยังมีเนสโกะจังด้วยนะแต่ว่าเนี่ยคือปอยังไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าปอเคยลงไปแล้วแต่ว่าเป็นของอีกผลงานช่องอื่นนะคะช่องนี้ก็ผลงานดีเหมือนกันนะคะทุกคนจับตาดูยันจังให้ดีๆไว้เพราะว่าน้องเนี่ยกำลังจะแปลงร่างเป็นชิโนบุแล้วนะ หนึ่งสองสามเทนเทน โอ้ดูดูดูเป็นยังไงทุกคนเหมือนไหม เดี๋ยวปอจะขึ้นรูปนะคะไว้ให้ดูเขาว่ามีความเหมือนแล้วก็คล้ายแค่ไหนนะคะถ้าถามปอนะคือปอว่ามันคล้ายๆนะทั้งทรงผมแล้วก็ผีเสื้อนะคะที่เกาะอยู่ตรงผมด้วยนะคะแล้วก็โทนสีต่างๆเนาะคือเสื้อผ้าเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำเหมือนกับในการ์ตูนขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเขาก็เอาพวกสีพวกลายนะคะมาใส่แทนเนาะแล้วก็ทำให้ออกมาเป็นชุดนี้เลยค่ะมันคือชิโนบุนะคะในลุคเซ็กซี่ค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยใส่เกาะอกด้วยนะคะแล้วก็ปาดไหล่ด้วยอะแกเซ็กซี่ปะโอ้โหแล้วสิ่งที่ปอชอบก็คือโบที่อยู่ด้านหลังของน้องนะคะแกเป็นโบที่แบบว่าน่ารักแล้วก็แบบโคตรใหญ่เลยนะแล้วก็ถุงเท้าที่เขาเนี่ยใส่มาให้น้องด้วยนะคะโอ้โหมันแบบโคตรญี่ปุ่นโคตรคาวาอิเลยนะคะแล้วก็ detail นะคะที่ตรงเสื้อผ้าเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ซ้ำใครเลยนะทุกคนคือแบบทำออกมาได้ดีเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวปอก็จะพาน้องเนี่ยลองนั่งดูแล้วกันนะคะเผื่อว่าน้องนะคะจะมีท่าของตัวเองด้วยนะปึ๊บ อ๋อก็คือจะเป็นท่าปกติแบบนี้เลยนะคะอุ้ยหน้าน้องหายไปเลยค่ะแล้วก็จะบอกว่าตอนที่น้องเนี่ยนั่งย่อๆแบบนี้นะคะเอาจริงๆนะน่ากลัวนะเพราะว่าน้องเนี่ยจะมีความ สีหน้ามองบนแล้วก็เฉยๆดูดูดูเนาะสุดท้ายแล้วคือเดินดีกว่า <laughs> อย่านั่งเลยนะคะแล้วก็ส่วนท่าหัวเราะนะคะก็จะเป็นท่าหัวเราะปกติเลยนะคะวันนี้ชิโนบุมาบุกโรงเรียนยันเดเระเหรอเนี่ยเอ่อเอาจริงๆนะคะคือฉันน่ะก็เพิ่งจะเคยมาเรียนโรงเรียนที่นี่ค่ะทำไมคนที่นี่เนี่ยถึงแต่งตัวแบบนั้นล่ะคะแหมชิโนบุก็เพราะว่าตอนเนี้ยเราอะมาอยู่ในยุคปัจจุบันแล้วนะสิที่เธอใส่อยู่ตอนเนี้ยมันคือเสื้อผ้าสมัย ก่อนนะจ๊ะผู้หญิงคนนี้ชอบสีม่วงเหมือนฉันเลยนะสวัสดีค่ะเอ่อฉันชื่อว่าชิโนบุนะคะทำไมเธอถึงชอบสีม่วงเหมือนฉันล่ะคะดูแผ่นหลังของชิโนบุสิคะโอ้โหมันขาวมากเลยนะชิโนบุแหมแห่มารอบนี้เนี่ยนะเธอเนี่ยผิวขาวขาวเนาะแผ่นหลังคือขาวกว่าหน้าอีกนะเนี่ยแล้ววันนี้นะคะปอก็จะพาน้องชิโนบุนะคะไป
Tell me more about the
เผชิญกับเนมิซิสค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะปอเนี่ยต้องการที่จะเห็นทรงผมทรงใหม่ที่เนมิซิสเนี่ยใส่นะคะก็ทำการนะคะ กดเปิดสูตรแล้วก็มาที่หน้านี้เลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะเข้าสู่โหมดเข้าไปหาเนมิซิสกันนะคะปึ๊บสวัสดีเนมิซิสเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะจ๊ะตอนนี้นะคะปอก็จะมาตามหาเจ้าเนมิซิสนะคะฉันได้ข่าวว่าเธอเนี่ยนะเพิ่งตัดผมมาใหม่หรอเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะปอก็ยังอัปเดตทรงผมไม่ครบเลยนะคะวันนี้ก็เลยจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะเนมิซิสเธออยู่ไหนเนี่ยปกติแล้วนะคะเนมิซิสเนี่ยจะมาเริ่มที่จุดนี้ใช่ปะเนมิซิส ฮัลโหลเธอต้องระวังนะเพราะว่าเจ้าเนมิซิสเนี่ยมันแบบ มันค่อนข้างน่ากลัวนะแต่ว่าฉันน่ะเชื่อว่าเธอจะต้องเอาชนะเจ้าเนมิซิสให้ได้เดี๋ยวปอขอมาหยิบ อืมเข็มฉีดยาก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าเราจะมาลอบสังหารเจ้าเนมิซิสด้วยนะคะที่ปอเคยบอกไปว่าโหมดนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเรานะคะจะวิ่งหนีนางอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเราสามารถที่จะสู้นางกลับได้ค่ะแต่ว่าเราต้อง stealth นะก็คือต้องแอบนะคะเฮ้ยแล้วนางไปไหนวะคือถ้าเป็นในโหมดนี้นะคะเนมิซิสจะค่อนข้างเดินช้าค่ะ เออคือบางทีมันก็อาจจะเดินช้าเกินจนฉันไม่เห็นเธอเลยอะฮัลโหลเนมิซิสตอนนี้คือปอก็พยายามวิ่งแล้วก็หยุดนะคะเฮ้ย นั่นไง ฉันเจอเธอแล้วนี่น่ะเหรอทรงผมทรงใหม่ของเธอน่ะคือบอกเลยว่า ไม่ว่าเธอเนี่ยนะจะเปลี่ยนผมมากี่ทรงอ่ะก็ไม่สวยเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็มีแค่ฉันที่สวยที่สุดและนี่นะคะคือทรงผมทรงใหม่ของเนมิซิสนะคะคือมันก็ดูมีอะไรมากขึ้นไหมคือปอก็แบบว่าดูไม่ออกนะคะแต่ว่าสิ่งที่ปอสังเกตได้เลยก็คืออันเดิมเนี่ยข้างหน้านะคะจะสั้นกว่าแต่ว่ารอบนี้คือผมของนางนะคะคือยาวขึ้นเฉพาะข้างหน้านะแล้วก็จะมีการสไลด์ผมนะคะเห็นไหมนี่เนมิซิสอย่างเธอเนี่ยนะก็ตัดผมเป็นด้วยเหรอเนี่ยคือฉันไม่รู้เลยนะ อะไร ฮืออย่างเธอเนี่ยนะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะนางเนี่ยค่อนข้างฉลาดนะคะเพราะว่านางนะคะจะเดินดักหน้าดักหลังเรานะคะมาสิ มาเลยเนมิซิสคือปอจะบอกว่าวิธีที่จะหลุดจากเนมิซิสนะคะคืออย่าวิ่งค่ะถ้าเราวิ่งนะคะนางก็จะได้ยินเสียงเราค่ะแต่ว่าให้เรานะคะนั่งยองๆค่ะพอเรานั่งยองๆใช่ไหมคะนางก็จะไม่ได้ยินเราแล้วนี่แหละคือวิธีการรอดของเรานะคะเดี๋ยวปอจะมาเพิ่มแสงสว่างในเกมนะคะทุกคนคือการทำแบบนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ยเห็นเนมิซิสได้ง่ายขึ้นนะคะเอาล่ะตอนนี้แหละค่ะทุกคน ตายแน่โดน เนมิซิสหรอหือ คิดว่าฉันจะกลัวเธออย่างนั้นหรอเอาดีตอนนี้คือนางเสร็จปอแล้วทุกคนค่ะทุกคนลองดูหน้าตาของเนมิซิสนะคะจะบอกว่าดูดิ อ๋อปอรู้แล้วพอเราเนี่ยมาดูทรงผมนางแบบว่าชัดๆนะคะก็ทำให้เห็นเลยว่าทรงผมทรงใหม่ของนางเนี่ยมันดูมี layer ขึ้นนะแล้วก็ดูเท่แต่ตอนนี้คือนางเนี่ยโดนเรา กำจัดแล้วนะคะก็นึกว่าเธอเนี่ยจะโหดกว่านี้ซะอีกนะเนมิซิสอย่างเธอเนี่ยนะมันก็ได้แค่นี้ล่ะฮือแต่ว่าไม่เป็นไรนะเนมิซิสเพราะว่าฉันเนี่ยจะพาเธอเนี่ยไปเผาแล้วกันนะถือว่าฉันน่ะทำเพื่อเธอแล้วกันนะสำหรับเรื่องราวของเนมิซิสเนี่ยปอก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคือรู้แค่ว่านางเนี่ยเป็นเครื่องมือสังหารค่ะเออแต่ว่าประวัติที่ลึกๆกว่านี้คือปอไม่รู้นะแต่ว่าถ้าใครนะคะที่รู้ประวัติของนางนะคะก็เม้นเล่าสู่กันฟังได้เด้อ เพื่อนๆคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวละครชิโนบุของเราในวันนี้นะสำหรับปอแล้วปอโคตรชอบเลยนะเพราะว่าสวยอ่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยลองเข้าไปกำจัดเนมิซิสนะคะก็ลองเล่นตามปอกันได้เลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะคือต้อง นั่งยองๆเท่านั้นนะคะ อย่าส่งเสียงดังแล้วก็ห้ามวิ่งด้วยนะคะ แล้วเราก็ค่อยรอจังหวะค่ะ แล้วก็ค่อยๆย่องเข้าไปข้างหลังเนมิซิสนะคะ แล้วก็ทำการอื้อนางทันทีเลยค่ะ วิธีนี้นะคะสามารถทำได้ทุกคนแน่นอนนะคะ แต่กว่าที่ปอเนี่ยจะหาวิธีกำจัดเนมิซิสได้เนี่ยบอกเลยว่าก็โดนเนมิซิสนะคะฆ่าแล้วหลายรอบ โอ้โห นั่นเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะคะ ที่ปอก็ค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะ สิบคะแนนให้เลยร้อยคะแนนนะคะ ชอบอ่ะ หาได้น้อยคนมากๆเลยนะคะ ที่จะมาสร้างตัวละครอนิเมะอ่ะ มันน้อยมากๆเลยอ่ะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยปอก็จะพยายามนะคะ หาตัวละครแบบนี้นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ วันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกันนะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน